สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิมาอัปเดตมะระให้เบิ่ง ลูกใหญ่แล้ว นี่ กำลังเกิดใหม่อีก ลูกน้อยกำลังเกิดใหม่อีก นี่ลูกน้อยกำลังเกิดใหม่อีกเต็มเลยค่ะนี่ กำลังเกิดใหม่อีกมึงเนาะงามงาม อันนี้เพาะอัน ผักไว้ถ้าปลูก เพาะผักอันนี้ในต้นน้อยๆไว้ปลูก อันนี้กำลังปลูกใส่กระถางต้นใหญ่เติบแน่แล้วค่ะ ปลูกไว้ กำลังงามเลยกำลังขึ้น ต้นนี้ก็ต้นใหญ่แล้ว เพาะผัก เอาไว้ปลูก งามงาม เดี๋ยวป้าเดือนสิอัปเดตให้เบิ่งใหม่ให้มันต้นใหญ่กว่านี้จักหน่อยเอาเท่านี้ก่อนเด้อค่ะเด้อหวัดดีค่ะ